แต่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่นะคะมักจะมีปัญหานะคะ แพ้ท้องเวียนหัวนะคะหงุดหงิดง่ายในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ กลัวว่าจะขาดสารอาหารนะคะ แนะนำให้ลองทานจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บดผงเลยนะคะ เพราะว่าจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บดผงนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุกว่า สิบห้า ชนิดที่จำเป็นต่อคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีวิตามิน บี สูงมากๆนะคะ ช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมองให้กับลูกน้อยของเรานะคะ เก่งแล้วก็ฉลาดตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะลดอาการแพ้ท้องสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วยังมีกาบ้านะคะ ช่วยทำให้คุณแม่พักผ่อนได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะคะบำรุงเลือดในระหว่างการตั้งครรภ์ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะ วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ทานวันละสองครั้งเท่านั้นเองค่ะ ตอนเช้าก่อนอาหาร สิบห้า นาทีแล้วก็ก่อนนอน สามารถชงผสมน้ำร้อนน้ำเย็นได้เลยนะคะ ตัวจมูกข้าวนะคะบดผงละเอียดมาให้แล้วนะคะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่อยากทดลองทานนะคะ วันนี้ดาด้ามีโปรโมชั่นเด็ดมาให้ด้วยนะคะ ซื้อหนึ่งถุงนะคะ รับไปเลยหนึ่งถุงนะคะสองถุงนี้รวมทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมทานได้นานถึงสองเดือนเลยนะคะแล้วยังมีแก้วเชงแบบนี้ให้อีกด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็นงาดำคั่วบดขนาดหนึ่งร้อยกรัมก็ได้นะคะ ไปชงทานคู่กันนะคะสำหรับแม่ๆตั้งครรภ์ท่านไหนที่สนใจนะคะดาด้ามีส่วนลดพิเศษอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยค่ะ สั่งวันนี้จะส่งเราวันนี้นะคะ ส่งเร็วส่งไวทันใช้ทันทานแน่นอนค่ะ แล้วเรามาดูแลสุขภาพลูกน้อยของเราในระหว่างการตั้งครรภ์ไปด้วยกันนะคะ